เอาละฮะช่วงก้นครัวตัวป่วนในวันนี้นะครับผมกับพี่สุรเดี่ยวก็ยังอยู่ที่โรงแรม The Emerald นะครับผมแล้ววันนี้นะฮะเราก็ยังอยู่กับเชฟนาเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับพี่นาครับ
ดีค่ะ
สวัสดีพี่นาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นา
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาทำอะไรให้เราดูอีกครับวันนี้
ค่ะ เกี๊ยมอีหมูสับค่ะ
เมนู เกี๊ยมอีหมูสับครับคุณผู้ชม
อะไรอะไรนะขออีกทีสิ
นี่ไงคุณสุรเดี่ยวไม่รู้จัก
เกี๊ยมอีหมูสับ
นี่
เกี๊ยมอีหมูสับ ตายแล้วผมไม่รู้จักผมอะไรนะเกี๊ยมอี
นี่คือเส้นเกี๊ยมอีพี่เดี่ยว
อ้าวผมรู้จักแต่ขี้เกียม
<laughs> ไม่ขี้เกียมคืออะไร
ขี้เกียมก็คือเป็นแมลงชนิดหนึ่งไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ฮะ
นะครับขี้เกียมรู้จักครับอันนี้คือเกี๊ยมอีมันคืออะไรครับพี่นาชื่อแปลก
ใช่ เป็นเหมือนเส้นเส้นหนึ่งอะนะพี่นะเป็นแป้งนี่แหละ
คือ มันเส้นมันเป็นเส้นมันเป็นแป้งค่ะ
ครับ
ดู
มันลักษณะคล้ายๆลอดช่อง
ก๋วยจั๊บ อ๋อไม่ใช่
ใช่ดูผมนึกว่าพี่น้องกับลอดช่องนะ
<laughs> ก๋วยจั๊บก็ใหญ่ไป <laughs> ลอดช่องนะฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตจับมันนี่มันมีชีวิตชีวาไหมครับมันตอดบ้าง <laughs> อ๋อนี่คุณเจครับมันจะดึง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 ด้วยเดี๋ยวผมขอข้ามขั้นตอนหน่อยครับนะครับนี่คุณผู้ชมครับมันจะกระเด้งกระดึงกระดึงกระหลังนี่ครับคุณผู้ชมครับ
อร่อยฮะ
กินดิบได้ไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะ
มันคือแป้ง โอเคครับ
อันนี้มันไม่ดิบนะสุกแล้วนะคะ
อันนี้สุกแล้วนะลวกมา
อ๋อลวกมาแล้วครับ
ค่ะ
แล้วนะฮะ
เยี่ยมอี
เราผัดมาแล้วค่ะ
ครับ
เมนูของเรานะฮะ
คืออะไรครับผม
เกี๊ยมอีหมูสับแล้ววัตถุดิบที่เราต้อง
ค่ะ
ครับ
ใช้นี่มีอะไรบ้างครับพี่นา
ค่ะก็มีเส้นเกี๊ยมอี
เส้นเกี๊ยมอีนี่แน่นอน
ค่ะ
ครับผมครับ
เลย
หมูสับ
อันนี้เหมือนหมักมาแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
อันนี้หมักมาแล้วค่ะ
เหมือนหมูสับทรงเครื่องใช่ไหมฮะ
เราหมักเองไงนี่ส่วนผสมอยู่เนี่ยค่ะ
อ๋อเราหมักเองส่วนผสมอยู่ตรงนี้โอ
ค่ะ
อือฮึ
เคแล้วส่วนผสมอะไรบ้างครับ
ก็มี น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยมาแล้วซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ขาวก็มาแล้ว
น้ำปลา
นั่นไง
น้ำปลา
น้ำตาล
ครับ
ค่ะ
เท่านี้ใช่ไหมฮะ
แล้วก็
อะไรเอ่ย
พริกไทย
พริกไทยนะฮะขาดไม่ได้
พริกไทยอีกแล้วครับ
ค่ะ
เลยตัวทำให้เนื้อหอมเลย
แล้วก็ มาผสมกัน
แล้วก็มาผสมกัน
อะไรแล้วก็นวดนวดนวด
นวดนวดนวด
ค่ะ
นวดไงครับนวดเงี้ยครับ
นะคะ
อ๋อครับไม่ใช่ครับ
กำลังเมื่อยเลยเอาเลย
<laughs> นี่ครับ
อันนี้คือผสมหรือยังฮะอันนี้ผสมมาแล้ว
อันนี้ผสมแล้วค่ะ
ผสมมาแล้ว
โอ
ค่ะ
อยากลอง้ทานไหมพี่
ทานดิบๆไม่ใช่ครับ
อ่ะทานได้เลย
ไม่ได้ค่ะ
อยากครับ
ได้เลยครับทุกอย่างพร้อมแล้วถ้างั้นเราลงมือทำก็ได้
เกี๊ย มอีนี่ครับพี่นาครับเราหาซื้อที่ไหนได้ครับเนี่ย
ตลาดมีขายทั่วไปค่ะ
บอกแม่ค้าครับขอซื้อเกี๊ยมอีหน่อยครับจัดให้เลย
เส้นเกี๊ยม
แต่ เส้นเกี๊ยมอิ่มจะอยู่ที่ร้านขายเส้นก๋วยเตี๋ยว
เส้นก๋วยเตี๋ยวมี
โอ้
ค่ะ
ผมไม่เคยกินเลยครับเนี่ย มาวันนี้เราได้กินแน่ครับพี่เจครับ
อันนี้ก็
เชิญทำให้ผมได้รับประทานหน่อยเถิด
ตั้งน้ำ
ครับ อันนี้ก็ต้มน้ำเหมือนกันครับน้ำซุปอะครับ
อันนะ ค่ะน้ำสต๊อกค่ะ
น้ำสต๊อกไก่นะครับ
ใส่ไหมฮะพอใช่ไหม
ไม่คุณผู้ชมครับ
น่าจะพอแล้วนะ
พอ
วันนี้ช่างมีความสุขจริงๆครับ
พอแล้ว
เกี๊ยมอีหมูสับโอ้โหเหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยว
เอ๊ะนี่มันเป็นอาหารจีนหรือเปล่าครับ
มันก็กึ่งกึ่งจีนนะคะเกี๊ยม
เกี่ยมอีครับคุณผู้ชมครับ <laughs> วันนี้เราก็จะมาทำอาหารแบบแนวจริงๆกันนะครับ น้ำเดือดยังครับ
แต่ยังไม่เดือดค่ะ
น้ำยังไม่เดือดนะครับคุณผู้ชมครับ
สัก พอน้ำเดือดแล้วก็
ใส่เข้าไปเลยครับ
เอาหมูใส่ไปเลย
นั่นครับพี่เจทำไหมครับ
ยังไม่เดือด
ยังไม่เดือด
ยังไม่เดือดครับเดี๋ยว
อันนี้อันนี้อันนี้
เดือดไม่เดือดจุ่ม
เทสก่อน
อันนี้
ดูไหมครับ
อันนี้พี่หมักแล้วก็ปั้นมาให้เรียบร้อยเลยใส่
โอเค
โอ้โหต้องปั้นก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ
ได้เลย
เป็นเนื้ออย่างอื่นได้ไหมฮะเนื้อไก่สับไก่บดไก่อะไรเงี้ยเป็นไก่กุ้ง
ได้ค่ะไก่กุ้ง กุ้ง
ก็คืออยู่ที่ตัววัตถุดิบว่าเรา
แล้วแต่ชอบ
ค่ะใช่
ใช้อะไรก็จะเปลี่ยนเป็นว่าเกี๊ยมอีกุ้ง
ค่ะ
ครับอืม
สดเกี๊ยมอีไก่อะไรพวกนี้ฮะ
ทะเลก็ได้แล้วแต่เราชอบ
ทะเลก็ได้นะ อารมณ์เหมือนก๋วยจั๊บอะไรอย่างเงี้ยป่ะครับไม่ทราบ
เออใช่ครับมันอารมณ์เหมือนนั้นครับ
เออคล้ายๆกันนะคะแต่
คล้ายๆ
อ๋อครับ
เหมือนข้าวต้มมาแหละผมว่า
ไม่ใช่ เออค่ะ
นะอารมณ์
อ๋ออารมณ์แบบข้าวต้มเหรอครับ
แต่ส่วนมากเขาจะเอาหมูกับกุ้งอะ
เป็นอาหารเช้าเนอะ
อืม
ค่ะ
หมูกับกุ้งนะฮะ
ค่ะ
ครับ อันนี้เราก็ต้องรอน้ำเดือดก่อนนะครับตอนรอน้ำเดือดเราก็จะออกกำลังกายไปด้วยนะครับเพื่อที่จะฟิตไว้เพื่อจะให้ตอนที่มันสุกแล้วจะได้บอกว่ากินอย่างไม่ต้องบอกว่ากลัวอ้วนนะครับ เป็นไงบ้างครับ ขณะนี้น้ำกำลังเดือดอยู่นะครับอุณหภูมิก็ประมาณอยู่ที่
เป็นเดือดไว
ยัง
94 องศาเซลเซียสนะครับ
โอ้โห อันนี้เร่งเร่ง
อะไรอย่างเงี้ย
เร่งนะครับ
เดี๋ยวจะหิวเดี๋ยวจะผอมค่ะ
ได้ครับจริงๆแล้วเนี่ยการทำอาหารไม่ยากเลยคุณผู้ชมครับจริงๆเราเดินไปตลาดเนี่ยเราสามารถหยิบจับไอ้นู่นไอ้นี่มาหิ้วมาในครัวแล้วก็ทำได้หมดใช่ไหมครับ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะอย่างเรานะอย่างพี่เจอย่างผมเนี่ยไม่ค่อยเข้าครัวทำอาหารหรอกครับ
ค่ะ
วันนี้แน่นอนครับเชฟของเราบอกสูตรบอกเมนู เตรียมแล้วก็เอาไปทำกันได้สบายใครๆก็ทำอาหารได้จริงไหมครับเชฟครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นไง
แต่จะอร่อยหรือไม่อร่อยอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
มันอยู่ที่หน้าตาหรือเปล่าครับ
ค่ะ
พี่เจที่ทำกับข้าวอะไรอร่อยหมดนะครับ
โอ้โห
ค่ะหน้าตาหล่อ
ไม่เลยอะ
แล้วผมอะครับ
ก็หล่อค่ะ
นั่นไงคุณผู้ชมครับเชฟเราเนี่ยทั้งสวยใจดีปากก็หวานด้วยนะครับ
อ่า
น้ำเดือดหรือยังครับ
เดือดแล้วใส่ได้เลยค่ะ
เดือดแล้วครับ
เห็นไหมครับคุยแป๊บเดียวน้ำเดือดปั๊บเลย เอาเลยครับ
หนีบใส่เลย
ได้เลยครับอันนี้ใส่เลยนะครับ
ถ้าหมูสุกแล้วหมูจะลอย
โอเคอ๋อโอเควิธีการดูนะฮะหมู
<laughs>
ค่ะ
สุกนะฮะ
แต่ผมมันสุกแล้วผมไม่ลอยผมจมเลยนะเนี่ย
หมูจะลอย
ท่านผู้ชมครับเชฟบอกว่าหมูสุกหมูจะลอยครับ
<laughs> อ๋อ
ลอยยังครับ
มา อย่างครับเพิ่งใส่ลงไปแป๊บเดียว
ยังไม่ลอย อ๋อ
อืม
ผมก็จิบน้ำเปล่ารอไปนะครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อหมูสุกหมูจะลอยนะฮะง่ายๆเอาแรงไปแล้วตอนนี้เมื่อกี้
แรงไปเดี๋ยวมันจะน้ำขุ่น
เฮ้ยอันนี้เป็นน้ำสต๊อกเหรอะฮะแต่เหมือนจะปรุงมากกว่านั้นหรือเปล่าไม่ทราบเพราะมีกลิ่นพริกไทยอ๋อปรุงมาแล้วด้วย
น้ำ ปรุงมาแล้วค่ะ ค่ะก็คือส่วนผสมกันคือตัวนี้ค่ะ
ส่วนผสมนี้ปรุงน้ำโอเค
ค่ะมันเป็นน้ำสต๊อกไก่
ต้องใส่หมดไหมครับพี่เจครับ
เพราะเหมือน มีกลิ่นพริกไทยกลิ่นหอมๆมาก
ค่ะ
สักครึ่งก็พอนะ
โอ้โหครับสักครึ่งนึง
ค่ะ
ครึ่ง
ครับ
อันนี้ก็ได้ถ้วยไปเริ่มเลยค่ะ
หนึ่งนะครับ
จริงๆอยากให้ใส่หมดนะครับแต่เกรงใจน้ำสต๊อกครับมันน้อย
มัน มันดูแล้วมันจะล้นนะพี่เดียว
ดีๆครับดีครับ
ประมาณครึ่งนะพี่นะ
ไม่นะครับที่เหลือผมก็ห่อกลับบ้านเหมือนเดิมครับ
เอาเดี๋ยวพอเราห่อพอเราทำนี่เสร็จปุ๊บวันนี้ห่อกลับบ้านทำต่างหากไปเองได้อีก
ห่อเหมือนเดิมคุณผู้ชม เชฟเขาไม่ห่วงหรอกครับนี่ เกี๊ยมอีทั้งกระบะใหญ่ขนาดนี้ห่อกลับบ้านทีมงานเรานู่นๆครับเตรียมถุงพลาสติกรอแล้วครับใช่ไหมครับเชฟ
หอม
ขอบคุณล่วงหน้าครับ <laughs> ใจดีจริงๆเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับแล้วพี่เจแล้วก็เชฟครับน้ำในหม้อก็เดือดผุดๆนะครับแต่หมู
เดือดแล้ว
หมูยังไม่ลอย
ยังไม่ลอย
แล้วเกี๊ยมอีนี่เราใส่ลงไปพร้อมกันหรือว่าใส่ที่ก้นถ้วยแล้วก็เทน้ำ
ถ้าเราใส่ก้นถ้วยเนี่ยความร้อนมันจะไม่ได้
อืม
มันจะไม่อร่อย
อ๋อเข้าใจละ
พออันนี้หมูลอยขึ้นมาแล้วตักหมูออก
ครับ
แล้วค่อยเอาเส้นเหมือนลวกแล้วก็เทลงไปพร้อมกัน
เอาเส้นใส่ ค่ะเส้นนี้ซึ่งเราผัดมาแล้ว
ผัดมาแล้วนะครับ
ค่ะ
อ๋อนี่ผัดแล้วเหรอครับ
ค่ะ
ผัดคือยังไงพี่ไม่ใช่ลวกใช่ไหม
ค่ะ
คือ
ก็คือถ้าพี่จะมาผัดตรงนี้ก็คือมันขั้นตอนมันจะไอ้นี่ไง
อ่าอ่าอ่า
อื
วิแล้ววิธีการผัดเส้นนี่คือยังไงอะครับผัดกับกระทะใส่น้ำมันอย่างเงี้ยเหรอ
แล้ว
ก็ใส่น้ำมันผัดธรรมดาเนี่ย
อ๋อแล้วมันไม่ไหม้เหรอพี่ไหม้เนอะ
ไม่ไหม้
นึกว่านึ่งมานะฮะสไตล์คล้ายๆ
เนาะ คือแล้วเราตัวเกี๊ยมอีที่มันอยู่ในตลาดมันมาลักษณะยังไงครับ
อืม ก็มาอย่างนี้ป่ะฮะ
มาก็เหมือนลอดช่องเนี่ย
มาเหมือนลอดช่องเลย
มันจะมาเหมือนลอด
อ๋อ
ทรงแบบนี้เลย
ช่องเลยทรงลอดช่อง
เรามาผัดนี่ผัดแล้วเหรอครับ ผัดน้ำมัน นี่ครับการที่ไม่เคยไปตลาดนะครับก็จะไม่รู้อะไรนะครับ วันนี้เราได้รู้จักมันเพิ่มขึ้นครับมันคือเกี๊ยมอี ดิ้นได้คุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ ครับเอาละครับ
ไม่สุก
ตอนต่อไปท่านผู้ชมได้ชมท่านผู้ชมได้ชมอะไรครับ หมูลอยยังครับ
ยังไม่ลอย
ยังครับผมยังนะฮะ
ยังไม่ลอย ใจผมลอยเลยนะครับตอนนี้ครับ
ถ้าหมูไม่ลอย
หมูยังลอยอยู่
ยังไงก็ลอยใช่ไหมพี่หรือว่าสุกก็ไม่ลอยได้
รอ ลอย
ยังไงก็ลอยนะอ่ะโอเคเออสุก
สุกก็ลอย
ลอยแล้ว
ก็ลอยนะฮะ
เราต้องชมมันมากๆครับมันถึงจะลอยครับ
ถ้าเราเปิด ไฟแรงๆมากก็ แข็งก่อน
นั่นไงครับ
อืมเพื่อให้หมูนุ่มใช่ไหมฮะไฟต้องพอดีพอดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาใจยากในการทำอาหารนะครับแรงไฟก็ไม่ได้ นะครับหรือว่า
ต้องมีทริคเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ตลอด
เบาไฟก็ไม่ได้อีกครับ
เริ่มลอยแล้ว
อ่าเริ่มลอยแล้ว
เริ่มลอยครับผู้ชมครับเริ่มลอยครับ แหมหมูจ๋าพ่อหมูสุดสวย
อุ้ยลอยจริงๆด้วย
ลอยเห็นไหมครับชมปุ๊บลอยปั๊บเลยครับนี่หน้าตาดีนะเธอนะ
การลอยนี่มันแสดงว่าอะไรฮะคือสุก
สุกค่ะ
นั่น
เหรอครับในทุกอย่างมาฮะ
มันก็เป็นของบางอย่าง
บางอย่าง
ค่ะ
อืมจะได้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะเผื่อเราทำเองนะพี่เดี่ยวนะ
หมูไก่นี่ครับมันลอยใช่ไหมครับถ้ามันสุกนั่นท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ถึงถามไงเผื่อมีโอกาสทำเองต้มเสร็จเราเห็นว่าพอสีเริ่มซีดได้กินได้ลุยเลย
ผมต้มอย่างเดียวเลยครับ กินได้เลยอย่างนี้มัน
<laughs>
ถ้
ไม่ได้รอลงรอลอยเลย
มันจะลอย
ามันซีดมากก็ความหวานจะออกหมด
เขาเลย
อ๋อ
อ๋อ
อืม
นั่น
อื้อหือ
ครับ เคล็ดลับน่ารู้คู่ครัวไทยอาหารไทยก็จะไปสู่ครัวโลกเฮ้ยครัวโลกสิครับครัวโลก
จืด
ยัง
ยัง
อาหารพวกนี้เป็นอาหารแบบไหนครับปลาพามากินแบบ
อาหารเช้าไหม
อาหารเช้าอาหารเบา
อาหาร อาหารเช้าคือแบบ
อาหาร
มันกึ่งคล้ายๆลักษณะของเกี๊ยมอีเนี่ยเหมือน
ๆครับ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มโจ๊ก
ข้าวต้มโจ๊ก
อ๋อ
อาหารเบา
ประเภทนะ
อาหารเบาๆ
ๆค่ะ
ครับกินตอนเช้าๆนี่ครับ
สดชื่นเลยฮะล้างคอหน่อย
น่าใช่เลยครับแล้วเราต้องมีต้องปรุงอะไรไหมครับต้องมีพวก
เครื่องปรุงก็เหมือนเครื่องปรุงเหมือ
พริก
เหมือนเนี่ย
น
ข้าวต้มก๋วยเตี๋ยว
พริกป่น
ทั่วไปคุณค่ะ
นั่นไง
น้ำส้มสายชูอะไรใช่ไหมฮะน้ำปลา
ครับฮะ
ค่ะ
ปกติไม่ค่อยมีคนทำขายนะพี่เจนะ
น้ำตาล
ผมเห็นแต่ขายโจ๊กขายข้าวต้มนะครับ
ไม่
เออโจ๊กข้าวต้มจะมากกว่านะพี่นะ
ตอนเช้า ใช่ใช่ครับ อันนี้ที่โรงแรมนี้มื้อเช้านี้จะมีตลอดครับช่วงเบรคฟาสต์
มีค่ะมี ทุกเช้าค่ะอันเนี้ยลอยแล้วนะ
นั่น ลอยแล้วครับลอยแล้วครับ
ลองผ่าดูได้ อันเนี้ยจะสุกแล้ว
อันนี้สุกไหมฮะ
พอลอยปุ๊บ
นี่ไง
อ่า
สุกปั๊บเลยครับ
วิลอยหมดแล้วครับ
ลอยหมดแล้วโอ้น่ารักมากคุณผู้ชมครับลอยแอ่งแมงขึ้นมาจากน้ำร้อนเลยครับผุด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 มาจากหม้อครับนี่ครับ นั่นไงครับ
พอลอยแล้วเราก็ตักขึ้น
ลอยแล้วก็ตักขึ้นครับ
โอเค
ตักขึ้นก่อน
ตักใส่ไหนครับ
พักไว้
พักไว้นะครับ เห็นไหมครับ ไอ้ที่เราใส่ อะไรนะครับผักชีไปให้มันหอมอะครับ
เดี๋ยวตามด้วยเกี๊ยมอีอุ๊บซ่า
ค่ะให้มันหอมร้อนนะจ๊ะ
ครับ
ได้ครับ
โอ้คุณเจครับคุณใส่น้อยมากเลยครับจะอิ่มนะครับเนี่ย
ถ้วยกำลังงามไงพอดีพอดี
อืม
นี่ครับเห็นไหมครับมันสุกแล้วนะครับ สุกแล้ว
ถนัดไหมครับ
หอมครับหอมรากผักชีนะครับ
นั่นค่ะ
ตอนนี้เราก็ใส่ เอี้ยมอีนะครับ
เกี้ยม
ฮะ
เกี้ยม
เยี่ยมฮะกอไก่
เกี้ยม
ค่ะ
กอไก่สระเอียมอม้าไม่โทใช่ไหมครับ
ไม่บวกอ่ะ
ไม่บวกไม่บวกเกี่ยมไม่เลยครับเนี่ย
เกี่ยม
ถ้าเป็นไม้บวกถ้าเป็นไม้จัตวาก็เป็นเกี่ยมอีเอาละครับคุณผู้ชมครับที่ถูกต้องก็อยู่ที่หน้าจอนะครับถูกต้องครับอ่านแน่นอนครับแบบนี้ครับ นี่มาจากภาษาจีนใช่ไหมครับเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจับเกี่ยมอีอย่างเงี้ยครับ
อุ้ยโทษ
ต้มนานไหมครับ
ต้มเดี๋ยวพอความร้อนได้สักหน่อยให้มันซึมเข้าไปในเส้นน่ะรสชาติมันจะได้ซึมเข้าไปในเส้น
คือผมว่ามันต้องเป็นญาติกับไอ้นั่นแน่ๆเลยครับ
ปลากิม
อะไรนะครับปลากิมไข่เต่า <laughs> ญาติเดียวกันครับคือรสช่องครับเป็นญาติฝ่ายทางพ่อแต่เกี้ยมอีเนี่ยเป็นญาติฝ่ายแม่นะครับแล้วก็มีอะไรครับมีอะไรนะที่เราพูดตะกี้นะครับ ปลากิมไข่เต่านี่ก็เป็นญาติอีกฝั่งหนึ่งนะครับเหมือนกันเปียบครับคุณผู้ชมครับแยกดีเอ็นไม่
อันนี้
นุ่มแล้วนะเส้น
ออกเลย
นุ่มแล้ว
เริ่มนุ่มแล้ว
อันนี้ก็เราก็ตัก
นั่นไง
อ๋อโอเคแล้วเดี๋ยวค่อยเอาหมูราด
ค่ะ
หมูไว้ด้านบนแล้วก็
ให้น่าทาน
น้ำซุปตามใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอเค
เริ่มหิวแล้วครับ
อืม
อันนี้เส้นมันจะ
เส้นจะนิ่มๆพอดีเลย
ร้อน นิ่ม
ครับแต่นั้นก็เอาน้ำเชื่อมโรย
ๆ
ไม่ใช่นะครับ
ลอดช่องเลยนะเป็นลอดช่องเลย
น้ำตาล
พี่ อย่างเงี้ยมันพลิกแพลงเป็นของหวานได้ไหมครับ ไอตัวเกี๊ยมอีเนี่ยฮะ
มันก็ได้นะแต่แบบ
เหมือนเอาน้ำกะทิ
มันจะไม่ใช่อ่ะ
มันก็ไม่ใช่
มันก็ไม่ใช่
<laughs> ก็ดูมันหน้าตาใกล้เคียงกันมาก
เหมือน เอาลอดช่องมาทำก๋วยเตี๋ยวนะพี่นะ <laughs> มันคนละทางเลยนะไม่น่าได้อะ
ค่ะมันก็ไม่ใช่ คือมันไม่ใช่
คุณเจ คุณไม่แน่นะครับสิ่งที่คุณพูดตะกี้นี่อาจจะเป็นแบบว่า
อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหม
อาจจะเป็นไปได้นะครับเป็นลอดช่องเส้นก๋วยเตี๋ยวไอ้ก๋วยเตี๋ยวลอดช่องเนี่ยใครจะไปรู้
อันนี้แล้วก็หมูใส่
เอาหมูโรยเข้าไปนะครับ
น่าทาน
ผมไม่อยากพูดใกล้ๆครับเพราะว่าน้ำลายผมมันเริ่มเยอะแล้วตอนนี้ครับเพราะว่าเห็นแล้วมันก็จะ นะครับคุณผู้ชมครับ ผมก็จิบน้ำเปล่า
ตามด้วยน้ำซุปนะฮะเดี๋ยวผมช่วยถือให้ก็ได้เดี๋ยวผมเป็นตักน้ำซุปให้โอเค
รอให้มันสุกแล้วก็ชิมหน่อย
ฟืบ
ก็มีความสุขจริงๆครับ กับการ
ทำง่าย
รอ
เอออันนี้ทำง่าย
ทำง่าย
นี่ช่วยตามนี้
นั่นไงครับ โอ้โหเห็นไหมครับ
น่าทานนะ
คุณเจคุณทำอะไรแล้วคุณดูดีไปหมดเลยนะครับเนี่ย
หล่อก็ดูดี
ฟืบ
เห็นไหมครับ
โอ้โห
แล้วก็มีผู้ช่วยเป็นระดับเชฟเลย
ต้องราดด้วยผักชี
ค่ะ
ครับมาช่วยทำเนี่ย
หน่อยนะ อ่า
อันนี้ค่ะ
เรียงครับเชฟของเราก็เรียงให้สวยงามนะครับ
สวยงาม
ต้องพิถีพิถันตลอดเลยใช่ไหมครับ
ผักชีโรยหน้านิดนึงนะตามด้วยพริกไทยนะโอ้โหเป๊ะ
อะไรต่อครับ
เดี๋ยวก่อน
โอ้โห
เอา
ร้อน
ต้องมีผักด้วยนะครับผักอะไรครับผม
ผักกาดหอมค่ะ
ผักกาดหอมหน้าตาอย่างนี้นะครับ
ผักกาดหอมนะฮะแต่งมุมนิดนึง
อันนี้
ทุกมุมเลยใช่ไหมฮะ
ทุกมุม
ไม่ต้องมุมเดียว
โอ้นี่
ครับ
ขยุมขยุมเลยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้ออกก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็นครับ
เดี๋ยวต้องใส่ด้วยนะ
นี่ หน้าที่เขาเหรอครับผักชีครับ
ผักชี
หน้าที่เขาคือโรยหน้า ตามด้วยหอมครับ นี่คืออะไรครับ
หัวไชโป๊ค่ะ
หัวไชโป๊
ค่ะ
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวหน่อย
โอ้โห เปรี้ยวปากจริงพี่เดียว
เปรี้ยวปากครับ แค่นี้เหรอครับ
เสร็จแล้ว
ค่ะ
ถ้าผมชอบเผ็ดผมเอาพริกป่นมาลอยได้ไหมครับ
พริกไทยพริกไทย
พริกไทย
พริกไทยอยู่นี่ครับนี่
นี่พริกไทยใส่
โรยได้เลยพี่
ผมโรยนะครับ
ใส่เลย ไม่ต้องโรยสูง
ต่ำๆนะครับ
ฉุน
ฉุน
หมูสับใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ยังครับยังครับอ่ะเป็นไงครับ
นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูที่พี่นานำมาแนะนำในวันนี้นะฮะนี่เกี๊ยมอีหมูสับครับ โอ้โหหอมกระเทียมเจียวมากเลยอ่ะให้พี่เดี่ยวชิม
หอมเจียวครับ ผมขออาวุธนะครับ
ชิมน้ำหน่อย
อาวุธของผมอยู่ไหน
ชิมหมู ชิมหมูด้วย
ท่านผู้ชมครับ มันเป็นอาหารง่ายๆนะครับเอาไว้ทาน
ผมขอ ช้อนนี้แล้วกัน
ตอนเช้าใช่ไหมครับ ตอนเช้าเราก็กินเกี๊ยมอีนะครับ ก่อนไปทำงานก่อน ไปโรงเรียนนะครับสำหรับน้องๆหรือคุณสาวๆนี่ก็
อร่อยมาก
ก่อนไปทำงานครับ
อร่อยมากพี่ไม่ต้องปรุงเลยครับ
ขอชิม
ชื่นใจมากเลยอะ
ที่นี่อาหารจะไม่ค่อยปรุงอะทำ
มันจะ
ปรุงให้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม อร่อยนะ
ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่
น้ำนี่ไม่ปรุง
พริกป่นไปเลย
ถ้าชอบเผ็ดก็เอาพริกป่นโรยเข้าไปครับ
อืม อร่อยมากอร่อยมาก ตามด้วยกระเทียมหอมพี่ชอบกระเทียมใช่ไหม
นี่ครับ
ใส่แล้วมันจะหอมๆหน่อย
นี่ครับขอโทษครับคุยกันต่อเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อนชิมแล้วเดี๋ยวปิดรายการก่อน
จะปิดแล้วเหรอครับมาท่านผู้ชมครับ
โอเคไหม
โอเคครับ ผมชอบมากช่วงนี้มากที่สุดในโลก
นี่เลยครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ เกี๊ยมอีหมูสับนะฮะฝีมือพี่นานะครับ วันนี้นะครับ เราสองคนต้องขอบคุณพี่นาเป็นอย่างมากเลย
ขอบคุณมากครับพี่นาครับ
ขอบคุณมากครับ และขอบคุณโรงแรมเดอะเอมเมอรัลด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะฮะขอบคุณมากครับ
ผมครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้นะครับ รายการอิ่มสบายสไตล์เจทาง NitiponChannel ครับ จาน PSI ช่อง 79 ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะฮะ วันนี้เรา3คนต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่นไงครับ ลาปุ๊บก็ต้องกินปั๊บเลยใช่ไหมครับ
ใส่กระเทียมหน่อย ชอบ
ถ้ามีพริกป่นนะพี่นานะใส่เข้าไปเฮ้ย
แต่เช้าเขาไม่ค่อยใส่เผ็ดนะ
เพราะว่าเขากลัวท้องไม่ดีครับ
ค่ะ
ต้องเปิดแบบเบา
แต่ว่าผมชอบว่าเหมือนปรุงแบบก๋วยเตี๋ยวไปเลยอะใส่น้ำส้มได้ไหมครับ
จ้ะ นั่น
มันก็คือน้ำส้มอ่ะเอ๊ะมันก็คือก๋วยเตี๋ยวดีๆเองนี่ครับ
มันอยู่ประเภทเดียวกับโจ๊กข้าวต้ม
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
ๆอร่อยกว่าโจ๊กอีกนะ
ขอชิมนะครับ
แต่คนชอบ
ขอชิมหมูเนี่ยครับ
หมูอะไรไหม
หมูนุ่มครับ
หมูนุ่ม
แล้วผักมันเอาไว้ทำไมครับ
ผักอันนี้บางคนเขาก็ทานไปด้วย แต่ส่วนมากเขาจะฉีกใส่แต่นี่พี่ให้มันขึ้นมาก็ ถ้าฉีกแล้วมันจะไม่สวย
พี่นาครับอันนี้เอาตำลึงใส่ได้ไหมครับ
ตำลึงก็ใส่ได้ค่ะ
อ๋อเหมือนข้าวต้มเลยครับเอาข้าวสวยใส่เข้าไปอีก มันก็ไม่ใช่เกี๊ยวอีหมูนะครับอะไรก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็เอามันอย่างนี้แหละนะครับ ที่เหลือก็ไป คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่ากุ้ง lobster หรือว่ากุ้งมังกรเนี่ยสมัยก่อนบรรดาผู้คนชนชั้นสูงต่างมองมันว่ามันเป็นแค่อาหารชั้นต่ำอียาแยงต่ำอย่างไรเรามาดูกันนะครับแทบไม่น่าเชื่อว่าเจ้ากุ้ง lobster หรือกุ้งมังกรอาหารแสนแพงนั้นในสมัยก่อนจะเป็นอาหารชั้นต่ำไปได้ว่ากันว่าครั้งหนึ่งในทวีปอเมริกาเหนือมีกุ้งมังกรอยู่เป็นจำนวนมากครับคุณผู้ชมแต่ผู้คนเหล่านั้นต่างมองมันพวกมันเป็นส่วนเกินไม่มีค่าอีกทั้งยังเรียกมันว่าแมงมุมยักษ์จึงตั้งท่ารังเกียจเจ้ากุ้งมังกรดังนั้นผู้คนในยุคนั้นจึงรังเกียจที่จะนำกุ้งชนิดนี้มาปรุงอาหารแล้วก็นำเอามันไปทำปุ๋ยแทนครับคุณผู้ชมครับอีกทั้งในสมัยนั้นไก่ครับถือเป็นอาหารชั้นสูงมากกว่าอาหารทะเลเมนูของคนจนจึงเต็มไปด้วยกุ้ง lobster นั่นเอง